สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นุกมีรถสวยๆมารีวิวกันอีกแล้วนะคะวันนี้นุกอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่ 2 นะคะ จะอยู่ติดถนนเลยซอยเสรีไทย 95 มาประมาณ 20 เมตรนะคะ ตรงนี้ เสียงอาจจะดังนิดนึง เสียงรถวิ่งอาจจะดังนิดนึงนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจและกำลังมองหารถสวยๆอยู่นะคะ สามารถแวะเข้ามาชมสาขานี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจ้ารถคันนี้นะคะที่จะมาทำรีวิวทำสปาปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น Isuzu D'max 3.0Z Prestige นะคะ เป็นรุ่นท็อปปี 2014 เกียร์แมนนวลนะคะ เป็นสีขาวมุกด้วยสำหรับราคานะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน คันนี้ขายอยู่ที่ 510,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สภาพสวยๆ เดิมๆ โรงงานมีแคลรี่บอยมาให้ลูกค้าพร้อม แล้วก็ออปชันเนี่ยมาครบแน่นอนนะคะ คันนี้ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ครบนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย นี่สวยๆนะคะ ใครที่รอสำหรับโฉมนี้อยู่คุ้มแน่นอน 510,000 บาท เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เต็มเหมือนเดิมนะคะ คันนี้ก็มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะคะ เดิมๆโรงงานแม็กขอบ 18 นะคะ นี่ตามบันไดข้างนะคะ ลูกค้าดูได้เลย รถสภาพสวยๆรถไม่ช้ำนะคะ บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ โลโก้รถคันนี้มาครบหมด กระจกข้างปรับไฟฟ้าเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้พร้อมเลย ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วรอบคันนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมรอบคัน มีคิ้วกันสาดด้านบนนะคะ นี่เบ้ามือจับเป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ในคันนี้นะคะภายในเนี่ยลูกค้าจะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังนุ่มๆตึงๆเลย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ สภาพดีรถไม่ช้ำนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนี่สภาพสวยๆเลย มาพร้อมกับเกียร์แมนนวลนะคะ แอร์ปรับออโต้ มีหน้าจอมาให้พร้อมจอเดิมแท้โรงงานจอทัชสกรีนนะคะ ฟังวิทยุ FM AM เครื่องเล่น CD ต่างๆได้หมด เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ 510,000 บาท ไมล์วิ่ง 176,000 กว่ากิโลนะคะ รถปี 2014 ถือว่าใช้งานปกตินะคะ นี่สภาพสวยเลย รถสวยนะคะ คุ้มแน่นอน ดูนะคะน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะคะ น็อตเดิมตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับ นี่คันนี้มีพรมมาด้วย รอยเมคอาร์ตนะคะที่ขอบประตูมาครบนะคะ รถการันตีโครงสร้างรถเดิม ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ภายในสวยๆเลย นี่ เบาะนะคะไม่มีช้ำ เบาะไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ขับดีแน่นอนได้เครื่อง 3,000 ด้วยคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 ขับ 2 นะคะคันนี้มีแคลรี่บอยมาให้ลูกค้าพร้อมเลยลงเล่มพร้อมนะคะเอาไปใช้งานได้เลยนี่ลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมนะคะ กันแดดกันฝนใช้กันไปยาวๆเลยนะคะนี่โลโก้รถคันนี้มาครบหมดนะคะ มีกล้องถอยมาให้ครบนะคะโลโก้รถมาครบออปชั่นเนี่ยมาครบในราคาที่ลูกค้าเนี่ยจับต้องได้แน่นอน 510,000 บาทเท่านั้นนะคะให้ดูตรงแคลรี่บอยนิดนึงคันนี้ก็จะมีในส่วนของแม็กไลเนอร์มาให้ครบเลย นี่อย่างที่เห็นนะคะรถสภาพไม่ได้ใช้งานหนักแน่นอนดูได้เลยนี่ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวกระบะท้ายนะคะ กระบะไลเนอร์เนี่ยคือร่องรอยการใช้งานรอยขีดข่วนน้อยมากๆนะคะมองแทบไม่เห็นเลยเอาไปลูกค้าใช้งานได้ยาวๆเลย นี่ได้เครื่อง 3,000 ด้วยนะคะสวยๆเดิมๆโรงงานนะคะ 510,000 บาทเท่านั้นนะคะค่างวดผ่อนสบายๆด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะสามารถมาทดลองขับได้รถเราถูกต้องตามกฎหมาย 100% มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะตรวจสอบตรวจเช็คประวัติได้นะคะลูกค้าท่านไหนที่ไม่มั่นใจสามารถพาช่างมาดูรถได้เลยนะคะการันตีรถสวยมาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่อันนี้คือสภาพรถนะคะดูได้เลยคอนโซลรถไม่มีช้ำนะคะ หัวน็อตนะคะไม่มีขยับเลยให้ดูทั้งสองฝั่งเลย ไม่มีแกะไม่มีถอดแน่นอน คันนี้นะคะสวยๆเดิมๆโรงงานอีกหนึ่งคันที่อยากเชียร์เลยนะคะเสียงตรงนี้อาจจะดังนิดนึงเพราะว่าอยู่ติดถนนนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะรถคันนี้ติดต่อมาด่วนๆเลย 0986276826 เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะคะ 3.0 VJ Turbo เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเดิมๆโรงงานปี 2014 นั่นเองนะคะคันนี้สวยคุ้มแน่นอนสภาพรถยังสวยแล้วก็น่าใช้อยู่สำหรับรถปี 2014 นะคะลูกค้าดูได้เลยตามหัวน็อตไม่มีขยับนะคะคานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอ บาร์โค้ดสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานเนี่ยมาครบหมดนะคะ คานหน้าเดิมตรงไม่มีโดนเปลี่ยนไม่มีดัดแปลงนะคะไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะคะเพจรถนะคะอยู่ครบนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% นะคะเครื่องแห้งไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นไม่มีการดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนตรวจสอบตรวจเช็คประวัติได้นะคะระบบ ABS ต่างๆมาครบนะคะฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะฝากระโปรงเดิมๆเมคอาร์ตมาครบนะคะ แผ่นกันความร้อนมาครบนะคะ นี่สติกเกอร์จากโรงงานมาครบหมดนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจสำหรับรถคันนี้นะคะ Isuzu D'max 3.0 Z Prestige นะคะ เป็นรุ่นท็อปปี 2014 เกียร์ manual สีขาวมุกนะคะ ราคา 510,000 บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะ 0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ฝากในส่วนของรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ